สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่วันนี้ป๋าพาบีมไปเซเว่นรอบตลาดบ้านโป่งเลย เขาจะไปตามหาเลยนะ
ดังอ่ะ
ดังโงะดังโงะเป็นขนมที่น่าจะออกใหม่แหละมั้ง
คือ
ฮานามิดังโงะมิทาราชิดังโงะ
เป็นเหมือนเป็นเป็นเหมือนลูกชิ้นเหรอ
เป็นเป็น
เป็นโมจิ
อืม
แป้งอ่ะเหมือนโมจิอ่ะเสียบ
เสียบมี
อืม
ไม้เหมือนลูกชิ้น
ไม่เจอเลยครับ
ใช่
เป็นจืด
เราก็เลยซื้อขนมอย่างอื่นมากินแทน เดี๋ยวรอให้เซเว่นที่บ้านโป่งซื้อมาขายก่อน เดี๋ยวเราจะออกไปตามหากันใหม่ โอเค เราก็มีเยลลี่ เยลลี่ นี่
รูปทรงมันแปลกๆนะเราเลยลองซื้อมาดู
อันนี้กล้ากินไหมเนี่ย เยลลี่ปีกไก่ อันนี้ไส้กรอก เดี๋ยวต้องแกะถึงจะเห็น แล้วแม่บีเขาไปสะดุดอันนี้ เขาบอกว่าเป็นกัมมี่กล้วยปอกเปลือกได้ ส่วนอันนี้เป็นมะม่วงปอกเปลือกได้ เออ
อ่า
จะปอกเปลือกได้ยังไงน่างงไหม
แปลก
สองอันนี้หลุดมา
อันนี้แม่ซื้อมาอยากกิน
อันนี้กล้วยครับกล้วยอันเนี้ยปอกเปลือกได้ของแท้
อ่า ส่วนอันเนี้ยบีมเขาเป็นคนหยิบ เขาบอกว่าขวดสวยดี เป็นนมใช่ไหม
นมลองซื้อมากินเพราะว่าเห็นขวดน่ารักดี
อืม อันนี้พุดดิ้งช็อกโกแลต แล้วก็อันนี้ไดฟุกุ
ไดฟุกุ
อันนี้รสช็อกโกแลตอันนี้รส
อ่ะ กินอะไรก่อนครับ
องุ่นเคียวโฮ
คุณจะกินอะไรก่อน
มีเอาอะไรก่อนพี่ครับ
อันที่แปลกที่สุดก่อนละกันครับ
อ่ะ มา มา เรามากัดกินกัน กินกล้วยหอมหรือเปล่า มันเหลืองๆอะบีม
จริงเหรอนิ่มด้วย
เนี่ยน้องๆดูดิ วิปีกไก่ หรือว่าเราเอาจะ เราจะเอาไปย่างดีบีม ย่างไก่ย่างไก่อ่ะอ่ะกินกินกิน
กินได้เลยกินได้เลย
ไม่ต้องกินหมด
อื้อหือ
โอ้โห ยืดด้วย
ไหนแม่ลอง
รสชาติอะไรครับ
ส้ม
อุ้ยเนื้อเนียนดีนะ
ส้มเหรอ ให้แม่บีชิมหน่อย
อืม
ส้มไหม
รสส้ม
อะไรต่อไปดี อ่ะ เยลลี่ไส้กรอก แกะเลยครับ
เหมือนต้องแกะพลาสติกด้วย
ไม่ต้อง
จริงเปล่า
แต่แกะเหรอ
อุ้ย
แกะพลาสติกเปล่า
เหมือนไส้กรอกจริงๆเนี่ย
ไหนลองกัดดิ พลาสติกจริงไหมเนี่ย
ไส้กรอกแบบสมัยเก่าอ่ะที่เขาจะมีพลาสติกหุ้มๆอ่ะ
พลาสติกกินได้ป่ะ ไม่ได้ใช่ป่ะ
ไม่ได้นี่นี่ไม่ทำให้เนี่ยเขาเขาเขา
แม่แม่แกะแม่แกะแม่แกะแดงๆไงเขามีที่ แดงๆอ่ะ ลองดึงตรงแดงๆดิ มันเป็นที่แกะพลาสติกเปล่า
ใช่ใช่ใช่
นี่ไง ต้องแกะตรงนี้ อา
นี่ไงพ่อดึงปั๊บแล้วก็
อุ้ย
เนื้อเนียน
อุ้ย เหมือนเลยอะ ดมก่อน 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 กินอะไร บีดมดิ
กินเหมือนสตรอเบอรี่
อ่ะ ชิม
นี่นี่นี่แม่จะบีบขึ้นมานี่เหมือนเหมือนไส้กรอกเลยดูดิแม่ชิม
บีมบอกอร่อย
อืม
เป็นไง
รสสตรอเบอรี่แต่ที่กัดอะ
อ่า feel เหมือนไส้กรอกเหรอ
ความรู้สึกเออ บุก เหมือนกินไส้กรอกเลย
นี่น้องๆสังเกตนะอ่ะ
กรุบกรุบ
อันไหนอร่อยเนี่ยบีมเขาจะกินหลายคำ
เออเหมือนไส้กรอกจริง
อันไหนไม่ชอบเนี่ยกัดคำเดียววาง
เหมือน
พอแล้วเดี๋ยวกินอันอื่นไม่ไหว
เหมือนไส้กรอกในเซเว่นน่ะที่แบบ
มี ซองหนึ่งมีกี่มีกี่มีมีกี่อันไส้กรอก
มีสาม
อ๋อมีสามอันโอเค
เก็บไว้เก็บไว้
อันต่อไปครับบีม อ่ะเอานมเหรอ
อ่าเดี๋ยวเราจะมากินนมครับ
อ่ะโอเค นมรสอะไรครับ
มีช็อกโกแลตกับรสจืด
อ่ะอ่ะช็อกโกแลตเขย่าก่อนนะนมอ่ะ
กินฟรี
อ่ะ เหมือนจะเข้มข้นชิมสิชิมสิ
เจ้มจน
ชิมสิ
หอมไหม
เป็นไง
อันนี้
อร่อยเหรอ
อันนี้เด็กๆกินได้ได้เยอะนะครับ
อ่ากินได้เยอะกินได้เยอะนมนี่กินได้เยอะ
เพราะว่ากินนมดีมีประโยชน์
คุณจะกินอะไรต่อไปครับคุณบีม ฮะ
อะไรครับ
น้องไดฟุกุ
โอเคมา
อ่ามาครับ
ไดฟุกุช็อกโกแลตกินกัน
เขาบอกว่าแป้งนุ่มไส้แน่น
อ่า เห็นแล้วคิดถึงไอติมโมจิเลย
<laughs> ใช่
อร่อยมากนะไอติมโมจิเนี่ยปาชอบกิน
นี่ครับ
อ้าวแล้วเขาไม่มีไม้มาจิ้มเหรอ
ไม่มีหยิบเอา
อุ้ยนึบนึบอุ้ยนึบ
นี่นี่เจอของแม่อันนี้บีมหยิบมานะอันนี้แม่หยิบมา
อุ้ยของจริงของจริง เหรอ อ่าอันนี้ของแม่รสอะไร
แม่จะกิน องุ่นเคียวโฮครับ
อืม คุณก็เอาเลยเหรอคุณไม่รอแม่เลยเหรอ
นี่
กลิ่น feel เหมือนข้าวเหนียว
โอ้ อุ้ยนึบนึบนึบ
เนี่ย
ฮะ
เด้งเนื้อนุ่ม
กลิ่นกลิ่นเหมือนข้าวเหนียว
เอามือเลอะแล้วอ่ะกัดกัดกัดก่อนกัดก่อนบีบีมกัด เยิ้มเบ้าเยิ้มเบ้า
อื ม
อุ้ยมีไส้มีไส้
ไหนดูของแม่มั่ง แม่จะแหวกให้ดูก่อนนะครับ
องุ่นเคียวโฮเหรอโห
โอ้
ยังสลามเลย
ดูดิ
โอ้ นี่มันมันม่วงนี่
ชิมแล้วนะครับ อื
ชิมด้วย
ม
องุ่นเคียวโฮ หอมไหม
ใช่เลย
ใช่เลยเหรอ
กลิ่นองุ่นเคียวโฮชัดๆ
ยืดเลยอ่ะเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนอย่ากินหมดเดี๋ยวจุก อืม
ต้องลอง
อืม
ใครมาเซเว่นต้องลอง
<laughs> บีมชอบไดฟุกุ
อ่ะเก็บไว้ก่อนอะไรเป็นคิวต่อไป อันไหนครับอันนี้ ซองใหญ่มากเลยอ่ะ
อุ้ย
เป็นไง
มีหลายชิ้นเนี่ย
จริงเหรอ
มีกล้วยหลายชิ้น
หืมกลิ่นกล้วยตีมาเลย
เทดิเทมาดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวดูซิว่า เขาจะแกะยังไงเขาบอกปอกเปลือกได้
อ้าวบอกไงอ่ะไหนวางวางที่โต๊ะก่อน วางนิ่งๆก่อน บอกไงอ่ะ
อ่าเดี๋ยวลองดู
บอกไงอ่ะบีม ไหน
นี่แม่ปอกดีกว่า
เฮ้ย บอกไม่จริง
ไหน ไหน ไหนดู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 คุณแม่ สีเนียนมากเลยอะ
ปลาครับดูบอกไม่จริง
อ๋อใช่
โอ้
นี่ไง
ใช่ใช่ใช่เนี่ยมันหุ้มข้างในไว้อะ แต่กระป๋องมันก็ขาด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 ไปนะ
อ่า เขาหุ้มเป็นข้างในเป็นสี
อืม
กินทั้งเปลือกเลย
ขาว
อ่ะ กินกล้วยหอม กินอะไรครับ
กล้วยหอมครับ
กล้วย บีชิมสิ
ๆเนี่ย
อ่าบีแยกชิมดิกินเปลือกชิมเปลือกแล้วก็ชิมเนื้อว่ารสชาติมันเหมือนกันไหม
ปั๊บ
แต่เขาทำกลิ่นเหมือนมากเลย
เหมือนฮะ
นี่ จะกินเนื้อกล้วยข้างใน
นี่เนื้อ เนื้อกล้วย
อื้อหือ
ไว้เต็มเต็ม
กลิ่นกล้วย
อันนี้อันเนี้ยเปลือกเปลือกเปลือกกินเลย
ไหนลองกิน
เปลือก
ก็กินคล้ายๆกันแหละแต่อันที่เป็นเนื้อข้างในอ่ะ กลิ่นจะชัดกว่า
อ่า
อันนี้จะเป็นข้างในอ่ะจะนุ่มๆข้างนอกมันจะแบบเหมือนมีความแบบยืดหยุ่นเหนียวๆเยอะกว่า
อ่า อ๋อ คือกินข้างนอกจะอ่อนกว่ากินข้างในอ่ะวันเถอะจบ แต่รสชาติเดียวกัน
อันนี้เปลือกเปลือกเปลือก
เปลือกแหวะเป็นไงบีม
อืมก็ได้อยู่นะ
เหมือนที่แม่อธิบาย
อ่า โอเคต่อไปอะไรครับ
มีมะม่วงแล้วเอ๊ะมีกล้วยแล้วก็ต้องมะม่วง
กล้วย อ่ะมะม่วงมามะม่วง
นี่นี่นี่มีหลายชิ้นนะ
อ่ะ อ่ะนั่นนะ
อืมมะม่วงมา
อุ้ย
เนี่ยเนี่ย
แรงมาก
สวยงามอ่ะบีมปอกเลย
อืม
หุยกินออกเลยอ่ะ
อืม
กินออกเลย
ปอกไปกินไป
กินออกเลย
มันไม่ใช่ feel มะม่วงมาก
เหรอ
แต่มันเหมือนมีอย่างอื่นเลย
ไหน
ดูแม่
เราจะปอก นี่ครับ
แต่กินแบบรุนแรง
ไง
กินแรงเลย ให้เข้าใจทำนะครับเข้าใจทำนะ
นี่ครับนี่ครับเราปอกมะม่วงนะครับนี่
อืมปอกมะม่วงปอกมะม่วง น้องบีมยังปอกไม่หมดลูกหรอกปอกไปกินไปนะ
นี่นี่เห็นไหมปอกมาแล้วนี่เนื้อข้างใน
อ่า เนื้อไหนเนื้อไหนเนื้อไหน
ทุบ
มีสองชิ้นนะมีสองชิ้นนะนะ
นี่ เนื้อข้างในครับเนื้อเนื้อมะม่วงเราจะกินเนื้อก่อน
กินดิ ชิม อ่าชิมติดหนึ่ง
ตึง
อืม มะม่วงแต่บีมบอกว่าไม่กินมะม่วงแต่กินเข้าไปมันไม่ค่อยชัดมาก
โอ้โห มะม่วงอกล่อง
อกร้องเลยเหรอ
กินแบบอ่ะ
รสชาติไม่ใช่มะม่วงมาก
รสชาติไม่ใช่มะม่วงมากอ่า
อืม ก็มะม่วงนะ
อ่าเหรอ
อ่า อืมรสชาติมะม่วงอกล่องเลยอ่ะมะม่วงสุกเลยเนี่ย
คุณกินมั้งยังน่ะคุณแกะอยู่นานแล้ว
ไหนชิมเปลือกชิมเปลือก
ชิมเปลือก
นี่เปลือกเขาเปลือก
อ่ะชิมเปลือก เป็นไงรสชาติเดียวกันไหม
มะม่วงกวนเหรอ
โอเคจะเป็นเยลลี่ชิ้นสุดท้ายที่เรามีแล้วอ่ะแกะเลยครับ ป๋าจะไม่ให้ยิบแต่บีมอยากได้
อ๋อ
อืม
อ๋อเป็นรูปเป็นรูปโครงกระดูก
อ่า ไดโนเสาร์
เนี่ยไดโนเสาร์เนี่ย
อืม
รูปไดโนเสาร์หมดเลย
แกะ แกะกินอันหนึ่งอะให้บีมเลือกเอาบีมจะกินชิ้นไหนครับ อ่าอ่า มาแกะขอดูชัดๆก่อน
โอ้โห
กลิ่นนี่คือแบบแรงมาก
ดูสิ
นี่นี่ไดโนเสาร์หรือกระทิงเนี่ย
ไหน
หืมกินแบบโห
เหมือนเหมือนรัดมากกว่า
ชิม
อืม
กินหอมมาก
มาแม่ชิมมั่ง
เป็นไง
บลูเบอร์รี่
บลูเบอร์รี่อ่ะ
อืม
อ่ะ
เปรี้ยวๆหวานๆขาปูจัมโบ้
กินทุกวัน
อ่ะมาลองขาปูจัมโบ้ ใหญ่จริงเปล่าเนี่ย
นี
โอ้
โอ
่
เดี๋ยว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 นะ
้ ปูอัดจัมโบ้
เดี๋ยวนะ
อาชิมเลยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา
เนื้อปูยักษ์ แม่ชอบกิน
ปูอัดเป็นไงรสชาติบีม
ขับปูทั่ว
ปูอัดทั่วไปแหละใช่ไหม
แต่ปูอัดทั่วไป
อืมแต่กินมันจะแบบว่า
ใหญ่
หอมกว่า
กินปูเยอะกว่า
พรีเมียมเหรอนี่ปูอัดพรีเมียมเหรอ ใหญ่ใหญ่มาก จิ้มวาซาบินะ
อืม
จี๊ดจี๊ด มาเอาอะไรต่อไปครับบีม
โอ้
อร่อยอร่อยเมื่อกี้ชิมแล้ว มาเขาจะกินนี่ครับ ช็อกโกแลตพุดดิ้งคัพเค้ก แกะมาแล้วครับ
โอ
โอ้ยน่ากินมากเลยทุกคน
้
ไหนลองตักลึกๆสิว่าข้างในมีอะไร
ความจริงน้ำนึงกินบ่อยแล้วรู้
เหรอ
มีเนื้อช็อกมีเนื้อแบบขนมปัง
รสชาติ
อืม
ข้างล่างสุดคือพุดดิ้ง
บีมซื้อมากินหลายครั้งแล้ววันเถอะ
ใช่อร่อย
อืม ข้างบนพุดดิ้งข้างล่างเนื้อขนมปังนี่ไง
ข้างล่างพุดดิ้งข้างสุด
อ๋อ โอ้ ยน่าอร่อยเนอะอืมโอ้โหกิน
เดี๋ยวตักไปถึงชั้นพุดดิ้งก่อน
กินเยอะเลยครับอืมนั่นน่าเห็นแล้วเยิ้มๆมาก
นั่นไงข้างล่างนะนั่นนะเด้งเด้งเลยน่ะสีช็อกโกแลตอะ
อืม
พุดดิ้ง
แม่ต้องลอง
มา
แม่ต้องรออีกแล้ว
อ่ะลองก็ได้มา อืมอร่อยจริง
ก็กินใหญ่เลยครับ
อืม หอมอร่อยไม่หวานมาก นี่แหละครับสาเหตุของบีมกับแม่หน้ากลมเป็นซาลาเปา
โอเค ก็เราก็แกะกินหมดทุกอย่างอะนะของที่เราซื้อมายกเว้นกล้วยหอมนี่ยังไม่ได้แกะ
กินบ่อยแหละ
อืม อ่า อ่ะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบา
ครับบ๊ายบาย
ย